เดี๋ยวไปหาข้าวหลาม มาที่ตึก Trendy Office and Plaza
ติดหน้าคน
ไม่ติด
28แม่ไป แม่
เขาให้รอคิว
อ๋อลิฟต์อยู่นู่น ไปขึ้นลิฟต์ก่อน
ดูก่อน อ่าน information ก่อน
เรามีแล้ว ไปโซนแม่เราต้องไปลิฟต์เนี่ย28ใช้ลิฟต์ EL 10นะ
28
มันจะมี2ลิฟต์ เราไปชั้น28แม่หนูเคยมากับพี่โอ้ยแทนเห็นแล้วดูมันดูดิแทนที่อยู่ใกล้ๆกันยังมาก เมื่อก่อนอ่ะต้องต่อคิวกันไป
มาชั้น 28 ตึก Trendy นะคะ ศูนย์คำร้องขอวีซ่ามีของสหราชอาณาจักร
ดู หาข้อมูล ที่แคนาดาด้วย
มีของประเทศแคนาดา ออสเตรเลียค่ะ บรรยากาศชั้นล่างก่อนจะขึ้นไปชั้นที่ 28 นะคะ ที่เราจะไปยื่น คำร้องขอวีซ่า จะมีร้านรับทำแล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ
Trendy อยู่ซอยสุขุมวิท13นะคะ เข้ามา เนี่ยค่ะปากซอยอยู่ตรงนู้นนะคะ เดินมาประมาณ 50 เมตรได้มั้ง ค่ะปากซอยสุขุมวิท13นี่เลยนี่ตึก Trendy ของ
ตรงนี้เป็นชั้นล่างของตึกเราก็เดินเข้าไปนะคะ ตึกนี้เป็นที่ทำการของบริษัท VFS ซึ่งเราสามารถที่จะยื่นการขอทำวีซ่าไปประเทศ สหราชอาณาจักรแคนาดาและออสเตรเลียที่นี่นะคะ คลิปนี้ก็คง สั้นๆนะคะ ให้รู้ว่า ถ้าจะไปตึก Trendy สุขุมวิท 13 แล้วไป ตรงไหนอย่างไร ค่ะพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ